ไอ้อ้วน
ครับ
วันนี้มีภารกิจอะไรวะ
ไม่ทราบว่ะพี่
ไม่ทราบเลยเหรอ
อ๋อเฮีย ป้ายเต็มเลยเฮีย
ป้ายเต็มเลยเหรอ
ครับ
ได้ข่าวว่าเมียแม่งทำธุรกิจเรื่องเล็บด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวไปดูมันดิ
ผู้ชายคนนี้เคยเป็นบ้า แต่เขาได้รับการบำบัดจนสามารถกลับบ้านได้
นี้เรามีนัดกับสาวๆด้วย
จริงเหรอเฮีย
จริงเดี๋ยวจัดให้พวกเองเลยทุกคนเลยว้า กูไม่รู้กูมีลูกน้องแบบนี้ได้ไง ได้ละตัว ตาย
เนี่ยเจ๊ มาใหม่สีโฮโลแกรมสวยมาก
โอ้เลิศเนาะ
เลิศเลิศ
สีตามนี้เลยมีหลากหลายสีมากเลย
ใช่
อันนี้ก็มีเนาะสำหรับคนที่ชอบสีแบบ
ใช่ อันนี้สีแฟดใช่โอเคจะเสร็จแล้วค่ะเจ๊
สดๆ เออสวยนะเลิศนะเห็นปะ
เนาะสวยสวยสีนีออนเลิศเนาะ
เออ
เฮียมาเจ๊
เอ๊ะเขาไปไหนกันมาอีกแล้วเนี่ยฮะ ยืนทำอะไรกันอยู่เนี่ยฮะให้ไปส่งป้ายลูกค้าไม่ใช่เหรอฮะ
โอ้ยไปดิพวกมึงรอเฮียแล้ว ดูดิ โดดข้างล่างคนนึงไป